สวัสดีครับ สวนวังพลากรนะครับ วันนี้พามาชมแปลงอะโวคาโดพันธุ์พบพระศูนย์แปดที่ปลูกเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ประมาณ สอง ปี หก เดือนกว่าๆนะครับ ก็เรากลับมาดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปบางส่วนแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ สาม รุ่นที่ติดอยู่ในปีนี้นะครับ สองปีครึ่งเราก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ก็รุ่นแรกรุ่นสองแล้วก็ตอนนี้เหลือรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นที่สามเนี่ยฮะรุ่นที่สามรุ่นที่สามก็เหลือไม่เยอะเลยนะครับ แต่ก็มีเกือบทุกต้นนะครับ อ่าต้นนี้เป็นเออต้นเอสติงเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลเอสติงเกอร์หน่อยที่ที่อยู่ในแปลงเพาะพันธุ์เราอาจจะมีไว้ไม่ไม่กี่ต้นนะครับ ถ้าตอบโจทย์เราก็จะเอาไว้ ถ้าไม่ตอบโจทย์เราก็จะ say bye bye นะครับ แต่ดูแล้วตอนนี้ณตอนนี้นะครับ เราเทียบกับพันธุ์เพาะพันธุ์แล้วคนละเรื่องเลยครับ ของปลูกพร้อมกันนะครับ เขายังไม่ไปไหนเลย ต้นโตนะครับ เนี่ยต้นสูงมากสี่เมตรแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ผลผลิตนะครับ ได้ลูกสองลูก แต่พอพระเราเต็มที่เลยครับ เราได้มาได้เก็บเกี่ยวไว้เยอะแล้วครับนะฮะอันนี้ก็กาวดักแมลงวันทองนะครับ รักษาผลไว้ วันนี้ผมก็เอาคนงานมาตัดหญ้า เหลือแปลงสุดท้ายแล้วครับ อีกสองแปลงใหญ่นั้นเสร็จไปแล้วนะครับ แปลงนี้ก็นี่พาชมข้างในเลย ดกอยู่นะครับ โอ้ มีเจ้า อะไรไม่รู้แหละ น่าจะเป็นหนูหรือเปล่าสงสัยหนูแน่ๆ โอ้ นอนพื้นเลย ต้องให้ลูกน้องมาดึง เอาเชือกมาดึงขึ้น ครับพบพระศูนย์แปดก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ตอบโจทย์ค่อนข้างจะได้ดีนะครับ ในการทำอะโวคาโด เพราะว่าหนึ่งเป็นพันธุ์เบา แข็งแรง ต้านทานโรคให้ผลผลิตสูง เนื้อคุณภาพดีมาก ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชมนะครับว่าเอออะโวคาโดพันธุ์พบพระเนี่ยไม่แพ้แฮทเลย เนื้อก็สีก็สวยด้วย มีกลิ่นหอมนะครับ เอาไปเทียบกับหลายๆพันธุ์แล้ว ตอนนี้คือลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าหอมมากๆเลย กลิ่นหอมผมก็ทานจนติดแล้วนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็เอาลูกน้องมาตัดหญ้าจะเห็นว่าเป็นรถเข็นเดินตามนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู โอ้แดดแรงเลยนะครับ เพิ่งจะเจอแดดวันนี้นะครับ ปกติเราไม่เจอแดดมาประมาณสี่วันแล้วนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลย ก็เลยวันนี้ก็เลยมาดูหน่อย ผมชอบเนี่ย ชอบลูกเวลาเขาก้มลงไปมองแล้วลูกมันห้อยๆอยู่ข้างล่างแบบเนี้ย ผมชอบมากเลยเนี่ย สวยดี รถตัดหญ้าก็จะเป็น รถเข็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ผมว่าก็โอเคเลย ตอนนี้ก็มาใช้อยู่สามตัวนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาตัว รถไถคันเล็กเดินมา แปลงนี้ก็พื้นที่ก็ไม่ค่อยจะราบเรียบเท่าไหร่ ต้นไหนที่ ปลูกแล้วตายนะครับ ก็มาซ่อมกันไป มีนะครับ เป็นโรคเดี๋ยวนี่นี่เรา ไม่ใช่ว่าจะโชว์แต่ที่สวยๆอย่างเดียว ต้นเป็นโรคก็มีเห็นไหมครับ อาการแต่เราอินเจค เรียบร้อยนะครับ มีการ ฉีดเข้าลำต้นเรียบร้อย แล้วแล้วก็ต้นนี้ก็คงต้องรื้อทิ้งนะครับ ครับต้นนี้ก็คงต้องรื้อทิ้ง เพราะว่า ดูแล้วน่าจะอาการหนัก มีเดี๋ยวผมไปดูร่องรอย เนี่ยครับ มีการแทงต้นแล้วนะครับ เนี่ยรอยที่อุดไว้นะครับ แทงแล้ว รักษาโรคไปด้วยนะครับ ไงก็ฝากติดตามสวนวังพลากรนะครับ วันนี้ก็ ผมเดินมาเสียงค่อนข้างจะดังละ อยากให้เห็น เนี่ยผมชอบแบบนี้ที่ผมบอกว่าผมชอบลูกมันห้อยๆข้างล่างเนี่ยผมชอบมากเลย เดี๋ยวถ่ายภาพเก็บไว้ดีกว่า ครับยังไงก็ฝากติดตามในสวนวังพลากรนะครับ สวัสดีครับผม